สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฮาคนดอยก็จะแชร์เทคนิคการเลือกหาด้ามมีดนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังเลือกหาด้ามมีดนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเลือกแบบไหนนะครับในคลิปนี้ผมก็จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นครับ อ่าในที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีไม้อยู่สามแบบนะครับทั้งสามชิ้นนี้ก็จะเป็น ไม้ชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าอายุต่างกันอ่าผมจะให้ดูนี้ก่อนอันนี้คือ ไม้ที่แก่จัดเลยนะครับเนี่ย อ่าสีเขาจะประมาณนี้ครับความเหนียวก็พอได้ครับเวลาเราเข้าด้ามมีดก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ไม้แก่ๆนะครับก็จะประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นไม้ที่ยังไม่แก่แล้วก็ไม่หนุ่มนะเพื่อนสีเขาจะสวยๆแบบนี้นะครับเหลืองๆส่วนความเหนียวก็เหนียวกว่าชนิดที่แก่นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับก็ให้เลือกเอา ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นไม้ที่หนุ่มเกินไปนะครับตอนแรกผมตัดมานะครับความใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ แต่พอมันแห้งปุ๊บ มันหดตัวเหลือแค่นี้เองครับดู เล็กมากในลักษณะแบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาด้ามมีดนะครับหวังว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจในการหาด้ามมีดได้ดียิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับ